ありがとうยา ห้าร้อยบาทไทย แต่ได้แบบ โอ้โห หลากหลายสัตว์อะหลากหลายนานาชนิดสัตว์เลย
นี่ดูดิ อันแรกที่อยากกินให้ดู
อืม
อสุจิปลาเขาบอกอสุจิปลานี่
อืม
อู้ย
Good morning
<laughs>
นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนรู้ป่ะ ดูดิ
นี่เลย
เดาออกป่ะเดาออกป่ะ
เราออกอาหารทะเลตอนเช้าตลาดปลาเช้าเลย
อย่า มันชื่อว่า Aomori Gyosai Center
อือหือ อืม
แล้วมันเปิดเนี่ยเจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นเจ็ดโมงออกจากเจ็ดโมงออกจากโรงแรมเลยค่ะตอนนี้เรามาถึงเนี่ยจอดรถเรียบร้อยเจ็ดโมงกว่า
ตอนนี้เวลาดีใช่ ต่อรถสองร้อยเยนเอง
อ่ะชั่วโมงหนึ่งสองเย็นปะเข้าไปกัน
ชั่วโมงละอืม หิวแล้วเนี่ย
ใช่ มันน่ากินมากเฟียวอันดับแรกเลย ตัวนี้เป็น ticket counter นี่
เออ
ซึ่งมันจะมีมีตัวคูปองอยู่ นี่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปอธิบายให้ว่าใช้คูปองไงหนึ่งคูปองก็คือร้อยเจ็ดสิบปึ๊บยาวไปจนถึงสิบคูปองพันเจ็ด
สิบคูปองหนึ่งพันเจ็ด
ซึ่งมันราคาเท่ากันหมดแหละเพียงแต่ว่า you ไปคำนวณก่อนว่า
อ๋อ
you อ่ะจะจะใช้กี่ใบแล้วค่อยๆซื้อ
เออ
นี่
ปลาสดๆเลยนี่
อ่า มีเนี่ยเราเขาก็แลกอย่างนี้เลยนะ
โอ้ยแลกสดเลยอย่างนี้เลย
อ่า มันก็จะมีแบบเหมือนบางร้านก็มีให้ถ่ายอย่างนี้เลยอ่ะ
อุ้ยนี่
อุ้ยอุ้ย
นี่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 โอ้ยหนึ่งชิ้น
อุ้ยแซลมอน
สดๆเลยอ่ะ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากิน
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นอันที่ยังไม่ได้ใช้คูปองแน่เลยสองเห็นป่ะ
คัดก่อน เฮ้ยอย่างนี้ใช้สอง
ใช้สองคูปองก็คือตกแล้วสามร้อยสี่สิบเยนอ่ะต่อตัว
อ๋อโอ
เฮ้ยก็ก็ตัวละเกือบร้อยแต่โอเคนะน่ากิน
้ โอ้โอ้โอ้
นี่มันจะมีบอกหมดเลยว่านี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อู
อะไรที่ซื้อกินที่เนี่ย
้
ใช้คูปอง <laughs> อ่า อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาจะมีบอกหมดเลยเฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
อ่าอู้
เฮ้ย
นี่นี่นี่ดูดิแซลมอนน่าน่ากินมาก
โอ้ย เอ้ย อันนี้ทูน่าเออ
เออ
สุดยอด คนขายน่ารักด้วยแก
นี่
คนขายน่ารักด้วย เนี่ยแล้วก็แต่ละร้านเขาก็มีโต๊ะให้นั่งได้ บางส่วนก็เป็นตลาดสดนะ
หรือหอยหอยหอย
เฮ้ยนี่หอยเชลล์สองสองเฮ้ย อันนี้อันนี้ห้าร้อย
ตัวเบลอเลยตัวเบลอเลย
เฮ้ยก็โอเคเนอะร้อยนิดๆอ่ะร้อยยี่สิบห้าบาทอ่ะอันนี้หอยเล็กก็สอง
ร้อยยี่สิบห้าเยนเออไม่ใช่ถูกแล้วร้อยยี่สิบห้าบาทถูกแล้ว
ยังหาปูไม่ได้อะอยากกินปู อันนี้ก็มีนะของแห้งอ่ะแต่ของแห้งคงไม่ต้องใช้คูปองไง
อืมของแห้ง เนี่ย
แต่ว่าไอ้ของสดอ่ะจะใช้เป็นคูปอง อืม
อุ้ยอันนี้ไข่หวาน
อันนี้น่าจะหนึ่งหมดเลยมั้ง เดี๋ยวต้องแปลอะแต่เดาว่าน่าจะหนึ่งเป็นเหมือนเครื่องเคียงเนาะ
อืม
อันนี้มันเป็นแบบพวกไข่ปลานู่นนี่นั่นปะ
ใช่ใช่ใช่ แต่น่ากินทุกอย่างเลย
นี่ เออ ดูดิ
อืม
กินอะไรอุ้ยกุ้ง อืมดูสิ
โอ้ดูสิน่ากินทุกอย่างเลย
น้ำ ตอนนี้คือน้ำลายไหลอะ <laughs> น้ำลายไหลอยู่
เดินสำรวจหนึ่งรอบก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงอ๋อมีขายของนี้มีเลยอะ
โอ้ดูหอยเชลล์ดิ
เออ
หอยเชลล์ตัวเบ้อเร่อเลย
นี่นี่
อืม
อันนี้คือซื้อกลับก็เป็นราคาแบบนี้ แต่อันนี้คือกินที่นี่
อืม
สามกับสองคูปองนะ คูปองนะเออ
เออเราต้องคูปองก่อน เนี่ยปลาแล่กันสด
อือหือ
แบกันตรงนี้เลย
อือหือ อันนี้อย่างละหนึ่งแก
อืม
ร้อยห้าสิบเยนเอ้ยร้อยเจ็ดสิบเยนแล้วลืมไปมันขึ้นราคาละ
อืมอืมอืม
คือแต่ก่อนอะคูปองมันเริ่มต้นที่ร้อยห้าสิบ
อืม
อันนี้คือข้อมูลที่อ่านมาแต่ตอนนี้กลายเป็นร้อยเจ็ดสิบไปแล้วนะจ๊ะ
อืม
อ่า เข้าใจได้แหละเพราะเงินเยนมันตกอะเนาะ เขาขายราคาเดิมเขาก็ไม่ไหว
อุ้ยสาหร่าย อืมนี่ไง
อันนี้คือเอากลับบ้านถ้ากลับบ้านอะจะเป็นราคาปกติ อืม เป็นราคาแบบต้องซื้อคูปองพังงะ
ไปไหน
พังงะ
กลัวอะไรเนี่ย
กลัวหัว
กลัวหัวมาก
พังงะเลย
อุ้ยดู อุ้ยตัวใหญ่มาก
อะไรมั่งอะ แกแต่ละส่วนเลยอะ
อืม
คนเดินมา
อยากรู้ว่าหัวเขาไปทำอะไรอ่ะตัวใหญ่มากนี่คือมือ
เฮ้ยโอ้ใหญ่จริงอ่ะดูดิอ่ะอาเทียบนี้นี่นี่อ่ะ
อืม อืม
อุ้ย เห็นแล้วไม่ไม่กล้ากินเลยที่รัก
นี่ก็แลกกันสดเลย
ทำไงดี เออนี่ดูดิดูดิดู
อันนี้ไม่มีคูปองบอก อันนี้เป็นซื้อกลับเนาะ
ซื้อกลับถ้าซื้อกลับอ่ะก็เหมือนจ่ายสดที่ร้านอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ใครใครอู้
อือหือ ปูปูโอ้โหแต่ปูเป็นแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
นี่สดจริงดูดิ ดูหมึก ว้าว
เฮ้ยแก จบแล้วหมดหมดหมดตลาดแล้วอะไรอ่ะแกมาดูนี่ก่อนอะไรอ่ะ
มันคือหมึกไง
ไม่ใช่เลยส่วนนี้ล่ะ
หมึกสายตัวใหญ่ๆเขาเรียกหมึกอะไรนะ
เอ้ยไม่รู้แต่ว่าอันนี้ใช่หมึกด้วยเหรอไอ้หนวดจะใช่
ใช่กระดองมันไง อู
หึอ๋อโอเคโอเคโอเค
้
สุดยอดอ่ะ
หิวยัง
หิวดิปะ
ไปไป หน้าตาคนหิวสองคน
<laughs>
เดินรอบหนึ่งละครับ เดี๋ยวจ้องละ
ไม่ไหวแล้วอะ คือตอนนี้ท้องร้องแบบ
เออเดี๋ยว
แบบสุดๆยังไม่เจอนักท่องเที่ยวเลยนะ คือตอนนี้เหมือนเจอแต่
ใช่เรามาเจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงครึ่งเนาะ
แต่คนที่เนี่ยแหละ เจ็ดสี่ห้าได้ตอนเราถึงอะ
เออประมาณนี้ ไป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 
ขับรถมา
คูปองไอ้มา ยังไงดี
อยากอยากรู้สิบใบอ่ะพันเจ็ดร้อยเยนได้แค่ไหน
อ่ะ
เลยซื้อทีละสิบใบก่อนนะโอเคปะ
ลองก่อนนะจัดไป
แล้วเดี๋ยวไม่พอมันไปซื้อเพิ่มได้ไง
โอเค
นะจ๊ะที่รัก รอคิวแป๊บนึงเนาะมันมีคนต่อคิวอยู่ มาค่ะโอเค ten yeah
สิบใบหนึ่งพันเจ็ดร้อยเยน
เดิมอ่ะที่เราบอกอ่ะมันเริ่มที่พันห้า ฮะอ๋อสิบสองเป็นสองพันเอาไหมอ๋อมันมีแบบพิเศษ
อ๋อ เออเอา
เอาค่ะเอาโอเค
เอา
โอเคโอเค
สิบสองใบ
เฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้มอยู่
อ่า
คุ้มอยู่สองพันหารสิบสองสองพันสิบสองหกใบเป็นพันหนึ่งอ่ะโอเค
เออ
How many rice?
อ่ะยังไงนะคาเลไต
อ๋อ
ได้ข้าวฟรีเหรอ
จะเข้า
One ticket large change.
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อค่ะ
刺身これはこっち two。
อ๋อ
ウニ three。味噌スープ one。All ticket change。
ก็คือแต่เขาจะดึง ticket ไปหนึ่งหนึ่ง ticket เพื่อข้าวหนึ่งถ้วย
อืม
มันจะมีข้าวพูนกับไม่พูนด้วยนะ
ใช่ก็คืออันเนี้ยสอง
ข้าวพูนอ่ะสองอันนี้หนึ่งเอาไหน
ticket เราอันนี้ออกเออเอา อันนี้
อ่าโอเควัน
อือฮึ
วัด
One ticket rice change.
อือฮึ
อ๋อข้าวต้องมาเอาที่นี่นะเธอ
Change number.
เราไม่เน้นข้าว
อ๋อใช่อ๋อ
อ่า
Number one star.
อ่านาวันนะตอนนั้นช่อง
number one
Given You are not allowed to take the donburi outside the market เห็นไหม
อ่านี่ต้องกินที่นี่
คือต้องกินที่นี่ไม่ยอมเพราะว่าเดี๋ยวเสียชื่อเขาไงปะเอาร้านไหน
อืม
ต้องไปร้านต้องไป number one ก่อนที่เขาบอกว่า ไปเอาข้าว
ไปเอาข้าวก่อนไปเอาข้าวกับตัวไอ้นี่เขาจะได้โปะหน้าได้ไง
ใช่ถ้าจะเอาข้าว
เออเข้าใจละ
เออ
ไอ้ยะแล้วอยู่ไหนล่ะ number one
นู่นกับข้าวข้าวสุกเนี่ยเห็นไหมสัญลักษณ์ข้าว
ร้านร้านกับข้าวอ่ะ
ร้านกับข้าวเนี่ย
ร้านที่ขายของสุกอ่ะ
กับข้าวกับข้าว
กับข้าวไหมครับกับข้าว
เออโอเค
ถึงแล้วเนี่ยนี่สัญลักษณ์กับข้าว
นะ
มีข้าวสุก
ご飯何個ですか？
อะอะไรนะ
ライス。薬
ๆอ่า
อ๋อ only one only เข้ากัน
Four one four one
อ่าแล้วก็จะฉีกคูปองไปหนึ่งใบก่อนเพื่อเอาข้าวหนึ่งถ้วยก็งงๆนิดนึงนะเราแบบเลียวๆเลยค่ะเราไม่มีการเตรียมก่อนอ๋อ
อ่านี่ไง นี่ได้แล้ว
โอเคแล้วเราก็จะมีอย่างนี้จุดเริ่มต้นก็คือแบบแรกเป็นแบบนี้อ่ะร้านไหนดี
อ่ะเลือกเลย
ร้านไหนดีเอา ละลานตาอันไหนอ่ะ
ลุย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 
อันไหนอันนี้อันนี้
เอ้ ย
สองคูปองนะ
これ
มามาสอง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเขาหยิบให้
大トロ最
เอาแต่ละ นี่
อืม
いいえ。
เย่ชู
し
นี่ด้วย
いくら、ここで作ってる。
โอเค แล้วเขาก็จะเทให้อย่างนี้เลยเฮ้ยเจ๋งเนาะ
โอ้ย น่ากิน
อ่ะแล้วอันไหนอีกอันไหนอีกเป็นสีแล้วนะเป็นสีแล้วนะ อ่ะ
これは、はい、イカ、ヤリカ、
ให้ อันนี้คือปลาหมึกใช่ไหม
トメカ。
ใช
ปลาห่มึกอุ้ยน่ากินเดี๋ยวต้องลองอ่ะเดี๋ยวฉันลองเดี๋ยวฉันลองด้วยเนี่ย
縁側も希少だよ。ヒラメの生のボックス。
เอาไหมเอาไหม
เยอะเลยอ่ะ
เอาไหม
ヒラメの
โอ้มันคือตัวนี้
縁側、縁側、
อ๋อ
โอ
อยากลองอ่ะโอเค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 
้ อ่ะเขาเชียร์เขาเชียร์
เออเขาเชียร์
縁側、
โอเค
อ่า
โอเคโอเค
<laughs> เชียร์ขึ้นนะเชียร์ขึ้นนะเนี่ย
มา เชียร์อ่ะ
見て。
เออ
มันคือปลาอะไรก็ไม่รู้อะนะกินไปอ๋อ
แต่เห็นว่าเออมันแล่สด
อันนี้พอยังร้านนี้ไปร้านอื่นก่อนเราต้องกระจายรายได้
คูปองก่อน
เอาเอาเอา sorry sorry อ่ะ
に、よん、ご、ろく、し
หนึ่ง
ครับถูกไหมถูกไหม
สอง ไม่รู้สามสี่หกป่ะหกป่ะ
อ่าใช่นี่ไง
one two three อ่ะสี่หกหกยังเหลือเท่านี้
โอเค โอเค
อะไรกันต่อป่ะ
อันนี้อันดูใหญ่ดี
อ่ะ
อ่า
มามาแล้วครับ
โอตาเตะนะ
อันนี้ เราเลือกแบบสองนะก็ได้สองก้อนแต่คือสามก็จะมีแบบเหมือนเศษๆหรืออะไรเงี้ยนะอ่าเขาก็จะฉีกของเราไปสองอันวิเราเหลือเท่าไหร่แล้ววะหกสองแปดเก้าเราเหลือสิบเอ็ดอะไรกันโต
เออ นี่
เราเหลือสิบเอ็ดทำไมเราเหลือสามเอ๊ะเรางงเอง
เอาเราเหลือโควต้าอีกสามใบ
เพราะว่าเราซื้ออะสิบสองใบสองพันถูกป่ะเราซื้อแบบเป็นโปรโมชั่นเราคาบแล้วหนึ่งและร้านนั้นอะหกใช่ไหมแล้วก็เมื่อกี้ร้านหอยเชลล์อีกสองก็
เอ้ย โควต้าเหลืออีกสามอืม
ใช่ตอนนี้เราก็เลยเลือกแล้วจ้ะที่รัก
จัด
เราก็จะเลือกกู ง เราจะเลือกนี้ด้วย
สดๆไปเลยนี่ ไป
สุดท้าย เพราะอะไรสิบสองใบใช่ป่ะไม่ได้มันคือ
อืม
สองพัน เยน
อืม
เราใช้คาบแล้วหนึ่ง
อืม
แล้วร้านเมื่อกี้ที่หลายๆอย่างอ่ะหกใช่ไหม
อืม
แล้วก็ร้านหอยเชลล์อ่ะสอง
อืม
เหลือสามเราจะจบกันที่ร้านนี้ค่ะเราจบกันที่ร้านนี้นะคะ
จัดไป
นี่เลยค่ะ เยอะดีค่ะสองฮัลโหล
อืม
เนี่ย
<laughs>
ตักเองได้เลยเหรอแล้วก็จะเอากุ้งด้วยนะคะก็จะครบแล้วค่ะเออ
เออกุ้ง
เย้
โอ้เลือกได้ด้วยเลือกตัว้ได้ด้วยนี่
โอ ยเลือกตัวเอ็นเอ็น
โอ้โห
นี่นี่นี่ บนสุดบนสุด
นี่เราจิ้มเลย
นี่คือเราเลือกเลือกชิ้นเลือกอะไรได้หมดเลย่นะโอ้เขาปิดหมดเลยเขาจะปิดอันเก่าโอ้โห
นี โอ้
ล้นทะลักอะไรก็โต
ชูหน่อยใส่หน้าหน่อย
อ๋อลืมจ่ายเงิน เนี่ยให้ เนี่ย อะไรก็โตยา
โอ้
คุ้มไหมอะ
ดูดูเทียบกับหน้าสิ
ทั้ง
โอ้
สองพันเยนห้าร้อยบาทไทยแต่ได้แบบโอ้โหหลากหลายสัตว์อะหลากหลายนานาชนิดสัตว์เลย
นี่ดูดิของผมบ้างเนี่ยหมดโควต้า สองพัน เยนแล้วนะครับนี่ได้ตามนี้เลยแต่ที่เด็ดๆคือไอ้ตัวนี้ อสุจิเฮ้ยเขาบอกเป็นอสุจิปลาอร่อยนะต้องลองไป โอเค
ถึงเวลากินกินกิน ยืมของคนอื่นมาด้วยเซ นี่ดูสิ
นี่อุ้ยคุ้มคุ้มคุ้มิคุ้มนี่
ดูด ทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยสามสามจานรวมกันอะเท่าไหร่รู้ป่ะ
มา เท่าไหร่ หกพันวะอันนี้เท่าไหร่
เฮ้ยไม่ถึง
อันนี้สองพันสองพัน
อ่าใช่ไม่แต่สองพันเธอยังมีหอย
มีมีหอยกับอสุจิ
เออเอาเอาต้องโชว์เขาด้วยหอยกับอสุจิอสุจิเล็กนะฮะนี่กิน
เยอะ
เล็กเขามี
บำรุงหน่อย
ขายอสุจิเอออันนี้ของหอยไอ้ของเล็กไม่ของหอยของเล็กกับสองพันละ
เออ
นี่
เฮ้ยสองพันนี่เต็มเต็มมากอ่ะเต็มมากดูดิ
อันเนี้ย อันนี้สองพันแบบเต็มเต็มไม่มีรถออกมาอืม ส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้มามามา นี่แปดร้อยแปดร้อย
นี่เท่าไหร่ เฮ้ยแปดร้อยก็เต็มอยู่นะ
เออมันมีทั้งสุกทั้งดิบเพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ใช่ตัวแพงอ่ะ
เออ เออเออ
เออไม่ใช่ปลาดิบแบบตัวแพงอะไรประมาณนี้นะเออคือเขาแล้วนะดูดิ
เออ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 
สุดยอด
เฮ้ยจริงๆสามแบบเลยนะ
เออ
อันเนี้ยดิบล้วนอันเนี้ยสุกดิบอันเนี้ยของแพง
อืม
อืม
อ่ะของแพงก็จะได้น้อยหน่อยเห็นไหม
อ่าไหนตอนมีอย่างอื่นไง
ของแพง มีอสุจิไงมีหอยอันนี้ก็สองใบแล้วเห็นไหมนี่
อ่าช่วยกันทำมาหากินเห็นไหม อ่ามามามา
เออถ้าแพงก็จะได้น้อยหน่อย
อ่ะ อ่ะเอาเอาเออ
อ่าเออ
แล้วก็สุกดิบใช่ไหมเอ้ยอันนี้ดิบล้วนอันนี้ดิบล้วนอันนี้คือดิบล้วนสองพันนะ
มากินละ อืม ดิบล้วนดิบล้วน
ได้ได้หลายอย่างมากเดี๋ยวไปดูในไปดูในคลิป
เต็มอะเต็มเต็ม แน่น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 อะ
ก็ดูแล้วนี่ก็ตอนที่ดูในคลิปโอ้งง งงงมือใหม่มือใหม่ยูทูบเบอร์มือใหม่นะ อันนี้ทั้งสุกทั้งดิบพวกครึ่งครึ่งกลางไม่เต็มเนี่ยสุกสุกดิบดิบโอเคเออ
อันนี้สุกดิบ
อ่า
อันนี้สุก
สุก
หมด
สุกหมดแล้ว
หมดแล้ว
สุกหมดก็คือหมดแล้วกินเรียบร้อยเด็กน้อยไม่กินดิบค่ะ กินแบบที่ไม่เคยกินก่อนนะเนี่ยปลาหมึก อืม เออมันดีว่ะ
มันสดไง
มันหนึบหนึบอ่ะ
มันสดไงเนี่ยอืม
อืมมันก็ไม่ได้แบบ เคี้ยวยากหรืออะไรเนาะ อืมอืมอืมเพราะว่าแซลมอนดิบเคยกินอันนี้ก็ อืมอันนี้หนวดเลยนี่หนวดนี่กุ้งนี่กุ้ง
ไม่คาว
ไอ้เหี้ยอร่อยกว่าย่างอ่ะ
ใช่
หอยเชลล์ดิบอ่ะสดเอ้ยอย่าดิบเลยเออ
เฮ้ย อัน
สด
อันแรกที่อยากกินให้ดู
อืม
อสุจิปลาเขาบอกอสุจิปลานี่
อืม
โอ้มันจะนี่ไงนี่อู้ย
โห
<laughs> ดูในรีวิวมาแล้ว
อสุจิเขาไปกินอย่างนี้ล่ะ
เฮ้ยเราต้องกินแบบ ลองลองก่อนลองนิดนึงก่อนนี่ โอ้ยอย่างนี้เลยนะ
อืม
อืม เฮ้ยไม่คาวมากไม่คาวอย่างที่คิด
ไม่กล้ากิน กินแต่อสุจิอย่างอื่น
มัน มันมันมากอ่ะ
ตายละอาย
มันมันกว่าอันนั้นนะ
ยิงเอาจริงเหรอตายละ
เออนั่นแหละ มันมันแบบ
อ๋อแล้ววะ
มันมันหยีๆแต่ว่า
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยมันก็ กินได้โอเคที่แบบ
นี่คือครั้งแรกเหรอ
นึกว่าจะไปกินเอ้ยครั้งแรกนะเนี่ย
ที่กินอสุจิตัวเอง
ใช่มันมันมัน creamy creamy หน่อย
<laughs>
ไม่คาวมากไม่คาวอย่างที่คิดอืมใครอยากลองไหม
ไม่
ไม่มีใครอยากกินอสุจิเลยเหรอ่ะ
ไม่หรอกมัน แล้วแต่คนชอบอะเนาะเรื่องพวกนี้เนาะ
อ่ะดูอีกทีดูอีกทีนี่
ละ นี่มาแบบ
หอยสดสด
ทุกทีไม่กินของดิบเลยนะ นี่เริ่มมาลองกินของดิบเนี่ยทั้งปลาหมึกหอยเชลล์กุ้ง
อื ม
เฮ้ยดีอ่ะ
เฮ้ยมันสดอย่างนี้เนี่ย
เออดีอ่ะดีอ่ะ
มันดีดีอืม
อืม
อืม อืม
กินแบบไม่จิ้มก็ได้นะ
อืม
ตอนนี้ยูทูบเบอร์สองคนกำลังแย่งกันคุย
โอ้ยหอย อืม
อืม
วาซาบิหน่อยนะโอ้ยดูดิอืมที่รักกินเรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่กำลังจะเอาหนหัวเนี่ย
อ่ะ กินยังไงให้ง่าย
นั่นแหละหยิบหางมันขึ้นมา
หยิกหางแล้วฮะ
ดึงหางมันออก
ดึงหางออกโอ
อือโอ้ย้เอาเอา
ยอืม
หางก็ยังกินอ่าเหมือนกัน
เอาหัวก่อน
อ่า
อ่ะจับหัวขึ้นมา
ไม่ไม่ จับหัวขึ้นมาแล้วก็เอาเข้าปากเอาเข้าปากไปเลยเออ
จริงดิ โอ้ขอวาซาบิหน่อยแล้วกัน
อืม อ่าได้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 อืม
อื
จุบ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 
ม วาซาบินะแล้วก็นี่เหรอ
โอ้โห เหมือนรูปเออเออนั่นแหละอืม
อืม อืม
อร่อยมากอร่อยจริง
หมดเลย หมดเลย
กำลังจะกินหัวเนี่ยแต่แบบไม่อยากออกสื่ออ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะจะกินอะไรเงี้ยมันดูไม่งามอ่ะ
อืม อืมสดอ่ะ
กินปลาหมึกโชว์แทนแล้วกันนะ
อืมอร่อย ไม่คาวอย่างที่คิดอืม อืม อืม ฟินฟินมากแนะนำเลยเฮ้ยเขามีชิมมีชิมว้า
อาริกาโต เอาเลยป่ะมา
เอาเลย
มาที่รักชิมก่อนไหมจ๊ะ เฮ้ยมันอร่อยมากเลยอ่ะ
อ่า
ที่รักชิมด้วยเออ
thank you
ชิมเลยที่รักชน
อืม เหมือนน้ำผึ้งเลยอ่ะ
อร่อยเนาะ
อืม
เออใช่มันเป็นแบบ มันเป็นแอปเปิลที่เหมือนน้ำผึ้ง
อืม
มันคือมันคือฝาขาวไหนอะฝาขาวนี้ นี่นี่ไม่อ่า
นี่ตัวแรกคืออันนี้นะ
อันแรก
อืมเหมือนน้ำผึ้งเลย
ส่วนอันนี้คืออันนี้นะ นี่แก้วนี้นะ ตัวเอง
นี่ก็ตัว
แก้วนี้คืออันนี้นะตัวเอง
อ๋อคือตัวนี้
คือตัวนี้
หวานเนาะ หวานสดชื่นอ่ะ
โอ้ย
เป็นแอปเปิลเขียวป่ะ
อันนี้เออ green apple อ๋อแล้วก็อันนี้เหรอ อันนี้จะแพงขึ้นด้วยนะราคาไม่เท่ากันนะจ๊ะแก้วแรกสี่สามสองนะ เออแก้วนี้สี่แปดหก อันนี้ห้าสี่ศูนย์
หวานปานน้ำผึ้งจริง
เฮ้ยอร่อยอ่ะกินอะไรดีอ่ะ แอปเปิลนากาโน่
อ๋อจากนากาโน่
ให้ดูให้ดูตัวตัวน้ำสีของมันอ่ะ
ว้าว เออ
อืมเอออมเปรี้ยวอ่ะ ไม่ชอบอันนี้เนาะ
อืม
สองอันนี้โอเคนะ
ข้างบนแบบเปรี้ยวหวานหน่อย
เอออันนี้จะเปรี้ยวๆเนาะ
ใช่
อันนี้ไหนอันนี้อันนี้ต่อไปอันนี้แล้ว เดี๋ยวอิ่มน้ำเลย อันนี้คืออยู่ในตลาดปลาไอ้เกียวไซเลยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยชอบชอบชอบมีคนชอบแล้ว
โอ้
อ๋ออ๋อ
อ๋อนี่
อันนี้นี่นี่อ่ะ มามา
มาอีกแล้ว
สีต่างกันไม่รู้อ่ะ
เออ
ต่างกันไหม
สีคล้ายๆกัน
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
มันคือฟูจิบวกกับอันนี้
อันเนี้ยนะคืออะไรนะฟูจิ อันแรกเรายังไม่ได้กินเหรอ
เยอะละลานตามากเลย
ฟูจิอันนี้บวกกับอันนี้เหรอซึ่งอันนี้เราชอบอยู่แล้วอ๋อ มันก็แปลกๆดีนะ
เขาชิมอีกแล้วอ่ะ
อืมแต่มันจะมีความเฝื่อนนิดนึง เอาเหรอ
อ๋ออีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวนี้
อันนี้ไหนนะ อันนี้เหรอโหอันนี้แพงสุด
แพงสุดแพงสุด
แพงสุด เออจริง
แพงสุดแพงสุด
ไอ้ถูกๆเราไม่ชิมนี่อันนี้นะคืออันนี้เลยนะ
ตัวแพงสุดนะ
อืม
ว้าว
มาแปลสิแปลแปล โอ้โหไม่ไม่ทันกันเลยชิมกันไม่ทันอ่ะ
นี่ก็โต
ไม่ซื้อมีโดนตบอ่ะเอาอย่างเงี้ย
<laughs> อุ้ยอุ้ยสั่นสั่น
อ่า
สวยสุด
คือคือตัวเนี้ยถูกสุด
เออถูกสุดถูกสุด
มันจะเจือจางหน่อยอ่ามันไม่เข้มข้นแต่ถามว่าอร่อยไหมก็คืออร่อย
อืม อืม
แต่ตอนนี้ทุกคนน่าจะลงตัวกันที่
ตัวไหนอร่อย
อันอันนี้อันนี้อันสีเขียวเนี่ยสี่แปดหกมันสดชื่นจริงๆสองตัวเนี้ยเราว่าโอเคเลยนะ
อืม
ซื้อหกขวดลดสิบเปอร์เซ็นต์
นี่อร่อย
อ่าอันนี้อร่อย
อ่า อันนี้คือแก้วแรกที่ได้ชิมอร่อย
สี่สามสอง
ใช่
คือรวมหมดเลย
เอามิกอ๋อ
นี่ แล้วก็อันนี้สี่แปดหก
เอามามา ถ่ายไม่ทันละ
นี้แปดหก
อ้วนอ้วน
อ่านี่คือ mix นะ
คือดูไม่ออกหรอกสีเหมือนกันหมด
สามเจ็ดแปด
รวมทุกอย่าง มันมีทั้งทุกรสเลย
เออเปรี้ยวหวาน
มีทั้งหวานของน้ำผึ้ง
ครบ อืม
มีทั้งความเปรี้ยวนิดๆเอ้ยถาม
อืม กลมกล่อมนะ
เอ้ย อันนี้เอ้ยอันนู้นป่ะอันแรกป่ะน้ำผึ้ง
อันแรกน้ำผึ้งหอมสุดเลย
ว่าอันนี้น้ำผึ้งฮันนี่หน่อย
เออเออเออ
เอาแล้วเว้ยจะได้ไปป่ะ
อืมหัวสวย อยากได้หัวสวยไง <laughs> เป็นไง นี่แนะนำเลยพอกินข้าวปุ๊บเราก็ต้องแบบมากินน้ำแอปเปิ้ล
ชิม
เฮ้ยมันมันตัดเลี่ยนได้เยอะมากเลยนะ
เมื่อกี้ชิมให้หมดกี่ชนิด
หก
เอ้ยจับ
เจ็ดเจ็ดป่ะหกป่ะ
หกหรือเจ็ดวะ เยอะ
<laughs> ทั้งหมดเลยแหละ
แล้ว สรุปเลือกอะไรป่ะเลือกเอาอันที่มีทุกอย่างเพราะว่ามันเลือกไม่ได้
มันครบรสมันครบรส
มันมีฟูจิมีนากาโนะมีโอ้โหมันเยอะเลือกทุกอย่างแล้วก็แล้วก็เยลลี่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเยลลี่เขาดูแน่เลยอ่ะ
เออ อร่อยทุกรส เออมันมีแบบฝานก็มีเป็นลูกอยู่ข้างในนะนี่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 
เออแต่เราซื้อแบบเล็กมา
นี
เพราะว่าไอ้แบบใหญ่มันใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้สามร้อยกว่าเยน
่ เออ ใช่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 
น่ากินมาก แล้วมีแยมด้วย
ถูก
เออ
เนี่ย
ก็คือมันครบอะเอางี้ถ้ามา Aomori อะ Gyosai Center อะเนี่ยนะอันนี้เลยนะนี่แค่นี้เลยแค่เนี้ยเดินสามแถวเอง โอ้โหฟินทั้งคาวและหวานค่ะเออที่รักปวดแล้ว
หึ
ปวดแล้ว
เอ้า จริงป่ะ
จะไปแล้วอ่ะอืมปวดแล้ว
มีอยู่เพจหนึ่งพากินใช่ป่ะเขากินอยู่ดี
เหรอ เออเออแล้วเราอ่ะ
เออ ขี้อยู่ได้
โอ้ยแต่พูดพูดความจริงทำไมไม่ยอมไม่พูด
ไปเร็วเร็วเร็วจะลาดแล้ว
โอ๊ย
<laughs>